สวัสดีครับ อยู่กับจ่าตุ้ยคนชอบแมคโครครับ เอา วันนี้พามาดู 105 ตู้แอร์ครับ เล่น ด่วนเหมือนกัน โอ้ เอา105คาบินตู้แอร์ โอ้ fast มากครับ fast มากคนขับ เร็วเหมือนกันนะครับ เอา โอ้ อุ้มหนึ่งก็ตัน4ครับ105เท่ากันกับ95ครับ อุ้มตัน4เท่ากัน อายุอานามก็ น่าจะ3 ปีครับคันนี้3 ปีแล้ว ของเสียอ้นครับ เสียอ้น วัยรุ่นสร้างตัวครับ อายุก็ยังไม่เยอะครับแต่ว่าเขารู้จักการทำงาน นะครับรู้จัก เก็บเงินนะครับ ก็ถือว่าเป็นอายุน้อย ที่พอมีอันจะกินได้คนหนึ่งนะครับเพราะว่ารู้จักทำงาน เอา โอ้นกนางนวลครับเพื่อนๆ เอาเดินตามไม่ไหวครับ ฟาสมากฟาสมากนะครับ ตอนนี้เก็บขอบอยู่นะครับ เก็บขอบเสร็จก็น่าจะ เร็วขึ้นครับ คนขับไม่แน่ใจครับ ยังไม่เห็นหน้าคนขับเลย ไม่รู้ เสียอ้นขับเองหรือเปล่าหรือว่าจ้างคนขับไม่รู้นะครับเพราะยังไม่เห็นหน้าคนขับเลย นี่ยังไงครับเห็นไหมครับ เร็วเหมือนกันนะครับ แดดครับเพื่อนๆแดด แต่แดดไม่แรงนะครับช่วงนี้ก็ อากาศเริ่มเย็นนะครับฝาก เพื่อนๆสว หรือวัยหนุ่มสาววัยทำงานนะครับ หมั่นดูแลสุขภาพนะครับลมมาแล้วอากาศหนาวแล้วนะครับอาจจะทำให้เป็นหวัดได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าโหมงานหนักเกินไปนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพนะครับถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นห่วงสุขภาพครับ ถ้าเจ็บป่วยมาแล้วก็โอกาสที่เราจะทำงาน หาเงิน ก็ไม่มีนะครับเราต้องเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราต้อง ดูแลตัวเองก่อนอันดับแรกนะครับ เอามาดูรถเกี่ยวต่อโอ้ฟาสมากครับ นี่ครับ ฟาสมาก คนขับไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะครับแต่ถ้าดูข้างนอกเนี่ยน่าจะเพิ่ง ปลดจากทหารมานะครับ ปลดจากทหารมา วันนี้ให้มองภาพไกลๆครับ เอา โอ้ เล่นยาวเลยครับเพื่อนๆ เล่นยาวเลย ไปนู่นแล้วครับ ต้องเดินย้อนกลับแล้วครับ เอา105ปะทะ95นะครับ95ก็อยู่ไกลๆนู่นครับ โอ้ตกสูงตกต่ำนะครับมืออาจจะสั่นๆหน่อย เอาเจอเจ้าของนาแล้วครับเนี่ยก้มๆเงยๆอยู่เนี่ย อ่ะยิ้มให้กล้องหน่อยครับเจ้าของนา เสร็จไหมเนี่ยวันนี้เสร็จไหมเนี่ย เสร็จเนี่ย ถ้าเสร็จก็ใครอยู่แล้วเสร็จแป๊บเดียวเนาะ
มันเหลืออยู่แค่นี้ เร็วอยู่
แป๊บเดียวนะไม่ถึงชั่วโมงก็เสร็จดอก
มันเอามันแค่นี้ มันล่มอยู่ตรงนี้
โอ้ยลมนิดเดียว
แต่มันเกี่ยวง่ายอยู่
เออ
แต่ว่ามันมีแต่เขายาผีนี่ไม่คือหรอกนะตุ้ย
ฮะ
มันไม่คือ
โอ้ยมันก็งามปานนี้แหละ
โอ้ยตายตาย มันแหลกโคตร
ไม่ไปดูของตะแก้วเมื่อวาน
เป็นไง
อยู่ดงพอง หญ้าเยอะกว่าเขาแล้วเนาะ
การแต่คนหาง่ายโลกนี้ไม่ได้ลูกหลอกขาด
โอ้ยอันนี้ก็ดีเจนเนี่ย ใครล่ะเป็นคนขับรถอ่ะ
หลาน อันนั้นก็หลาน
เท่าแก่ไปไหนเท่าแก่อ้วนไปไหนล่ะ
ถ้าแกโอนเอาเขาไปเท
โอ้เท่าแก่อ้วนเอาเขาไปเท โอ้ย เอาคุยกับเจ้าของนาแป๊บหนึ่ง นะครับมาดูรถต่อแล้วกัน ขับโดยหลานเสียอ้น นะครับไม่รู้ใครนะครับหลานมีหลายคน นี่เจอเข้าล้มเข้าไป โอ้ เอา ระวังเสยคันนา เอ๊ะทำไมไม่เก็บมุมครับเนี่ย มุมนี้ยังไม่เก็บเลย สูตรไหนน้อเนี่ยครับ เอาสูตรใครก็สูตรใคร นู่นครับอีกคนหนึ่งรถ ไถผูกเปนอนรอแล้ว นะครับรถไถก็มีหน้าที่ เอาดินตรงคันนาออกนะครับ เพื่อที่จะให้รถเกี่ยวเดินได้สะดวกสะดวก เอา โอ้ถ้าเดินตามไม่ไหวเนี่ยครับ คนเกี่ยว เล่น ยาวๆเลย ครับ คนเกี่ยวเล่นยาวๆเลย โอ้ เงียบดีครับ3 ปีกว่านะครับคันนี้ เอา ก็ให้ดูภาพบรรยากาศแล้วกันนะครับ ภาพบรรยากาศ อีสาน ฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับตามทุ่งนาก็จะเป็นสีทองอย่างนี้แหละ นะครับ ก็ ทุกวันนี้นะครับการเก็บเกี่ยวก็สะดวกสบายขึ้นครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยต้องจ้างคนเกี่ยวนะครับ ถ้าเกี่ยวทุ่งนึงก็เป็นอาทิตย์2อาทิตย์นะครับถึงจะเสร็จ นะครับ อันนี้มีรถนะครับวันเดียวเสร็จนะครับสำคัญจะแย่งที่ตากกันหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับต้องมีที่ตากข้าวนะครับ ถ้าไม่มีที่ตากก็ ลำบากอีกนะครับแต่การเก็บเกี่ยววันเดียวครับทุกวันนี้รวดเร็วทันใจนะครับมีทุกตำบลมีทุกหมู่บ้านนะครับในหนึ่งหมู่บ้านอย่างน้อยๆมีรถเกี่ยวไม่ต่ำกว่า3คันหรือ4คันนะครับ มาแล้วเป็นยังไงเอ่ย โอ้ DC 95นะครับเอาไปเทแล้วนะครับโน่นนะครับไกลๆโน่นเห็นไกลๆนะครับโน่นนะขาวๆส้มๆนะครับ ขาวๆส้มๆ อ้าว รอดูครับว่าจะเก็บมุมไหม สูตรของคนขับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางคนเก็บขอบก่อนแล้วค่อยเก็บตรงกลาง บางคนก็จะเก็บเอาเหลือขอบไว้แล้วค่อยเก็บสุดท้ายนะครับแล้วแต่สูตรนะครับ เอาลองดู ตู้แอร์ก็สบายครับ ไม่มีฝุ่นไม่ร้อนอากาศเย็นสบายนะครับแต่ค่าบำรุงรักษาก็น่าจะ เยอะกว่าธรรมดานะครับ เอา โอ้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ให้ชมภาพบรรยากาศแล้วกันนะครับ ยังไงแล้วก็ใต้คลิปนะครับก็ขอคอมเมนต์ดีๆนะครับใครจะแนะนำอะไรยังไงนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับขอเป็นคลิปที่เป็น ในเชิงสร้างสรรค์นะครับ ยังไงแล้ว คลิปนี้นะครับหมั่นดูแลรักษาสุขภาพทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ